สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสกลนครเขตห้าพลังประชารัฐมีเรื่องหารือกับท่านประธานอยู่สองเรื่องเพื่อผ่านไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบขอสไลด์ด้วยนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของกรมทางหลวงนะครับ เนื่องจากกรมทางหลวงได้ก่อสร้างขยายถนน สาย สองสองอุดรธานีสกลนคร จากสองเลนเป็นหกเลน และในพื้นที่เทศบาลตำบลดอนเขือง นายสายนิตแสนอุบลซึ่งเป็นรองนายก พร้อมประชาชน ได้ร้องขอให้กับผมได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากว่าระยะทางจากหลักกิโลหลักกิโลเมตรที่เก้าสิบสี่ถึงหลักกิโลเมตรที่ร้อย ไม่มีบายพาส ประชาชนที่จะเดินทางออกมาจากตำบลตันเนิงก็ดีตันโกนก็ดีตำบลแวงก็ดีถ้าจะข้ามถนนไปยังเป้าหมายซึ่งระยะห่างถ้าเดินข้ามก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึงสามนาทีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแต่จำเป็นต้องไปยูเทิร์นเป็นระยะทาง สามถึงสี่ กิโลเมตรซึ่งเป็นความเดือดร้อนอย่างยิ่ง และในพื้นที่ตรงนี้มีโรงเรียนมีชุมชนตั้งอยู่จึงขอให้กรมทางหลวงได้ ดำเนินการเพื่อจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนื่องจากถนนคู่ขนานเป็นถนนที่ เพิ่มมาอีกสองเลนเป็นแปดเลนไม่สามารถที่จะให้รถวิ่งสวนกันได้นี่เป็นเหตุผล ข้อหารือที่หนึ่ง ข้อหารือที่สองเนื่องจากมีถนน สาย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแดงถึงองค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดินมีระยะทางสิบกิโลเมตร มีประชากร ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันอยู่ สามตำบลคือตำบล หนองแดงตำบลวัฒนาตำบลหนองหลวง และ ตำบลสว่าง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ สองอำเภอ ระยะทางสิบกิโลเมตรเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครได้จัดงบประมาณไปทำถนนเจ็ดร้อยเมตรและเมื่อปีหกหกองค์การบริหารส่วนตำบลวัฒนธรรมอีก สี่แสนเก้าหมื่น ยังขาด ยังเหลือระยะทางอีกประมาณเก้ากิโลเมตรจึงฝากไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ได้ดำเนินการด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปขอเชิญคุณเอกราชอุดมอำนวยครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีเรื่องขอหารือท่านประธานนะครับใน